นี่เลยค่ะเป็นยังไงบ้าง
ครับวันนี้ก็มางาน Mario Fun Meet ครับผมก็เป็นเป็นงานแบบ fan meet เล็กๆครับแล้วก็มีแฟนคลับของละครเราด้วยครับในวันที่ฝนพร่างพรายวันนี้มากันเยอะแต่พี่แต้วผมมาเซอร์ไพรส์ครับวันนี้
อ่า
ใช่ค่ะ
พี่แต้วมาในลุคพี่ฟ้าเหรอคะ
พี่ฝนค่ะ
พี่ฝน พี่ฝนนะพี่ฟ้าไม่มีนะครับ
ฟ้าที่ ฟ้าที่มีฝนค่ะ
ฝนฝนเรา
โผล่มาเซอร์ไพรส์เลยทีเดียว
ใช่ค่ะ ใช่ก็อยู่ในช่วงที่ละครกำลัง on air ด้วยก็เลยอยากจะมาฝากให้ทุกคนได้ดูละครกันด้วยค่ะ ก็เลยวันนี้ก็เลยถือโอกาสมาเอ่อมา มาริโอ fan meeting ของมาริโอ
เซอร์ไพรส์มากๆแฟนคลับผม happy มากๆได้เจอพี่ฝนตัวจริงวันนี้ฮะ
จ้ะ
ค่ะกระแสละครเป็นไงบ้างคะ
วันนี้เล่นเกม
กระแสละครก็ดีขึ้นเรื่อยๆเลยครับแล้วก็เรียกว่าตอนนี้ก็ เป็นเป็นช่วงที่พลาดไม่ได้ครับเพราะว่าเออมันนอกจาก ความรักระหว่าง ทนายมาวินกับพี่ฝนก็ยังตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วแต่ก็เออผมก็ยังต้องสู้เรื่องของคดีในเรื่องงานของผมด้วยกับทนายเก่งนบด้วยแล้วจริงๆมีอะไรมาอีกก็ยังพูดไม่ได้
หลายคนก็จับตาฉากในศาลมากเลยที่เราจะต้องแบบไปเป็นยังไงบ้างแบบหลายคนบอกโอ้ดูเป็นทนายหล่อจังเลยอะไรอย่างนี้
ครับผมก็เออ มันอาจจะดูแบบว่าผ่านไปเร็วครับแต่จริงๆตอนท่องมันยากมากครับเพราะว่าแบบเออคำมันเป็นคำของกฎหมายอะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยเข้าปากอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ
ค่ะอ่าวนกลับมาที่งานนิดนึงเนาะเขาเขาฝากถาม
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างวันนี้สนุกไหมคะวัน
กิจกรรมวันนี้สนุกไหมคะ
กิจกรรมเจอ
แฟนคลับ
นี้
แฟน
โอ้โหกิจกรรมน่ารักมากๆครับแฟนคลับก็คือแบบ happy กันมากๆเลยครับ
ใช่ค่ะ
ได้มีต้องได้มีเต้นถ่ายต้องถ่ายรูปด้วย
ได้มีเต้นด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือพี่ฝนมาด้วยเซอร์ไพรส์ด้วยครับทุกคนก็
อ่าฮะ
happy ครับ
อ่า
แล้ววันนี้วันนี้เราจัดกันที่แบบ
อ่าร้องเพลงประกอบ
Central World ด้วยก็ดูมีแบบ
ใช่
international fan
International ใช่ครับ
โดยรอบที่แบบ อุ๊ย มาริโอหรือเปล่านะเออ
ใช่ครับ
อ่า
อ่าร้องเพลงประกอบด้วยเซอร์ไพรส์อยู่นะ
หยดใจหยดใจ
ใช่ครับเป็นเป็นเพลงละครครั้งแรกเลยใช่
ครั้งแรกป่ะ ดูเกรงๆเหมือนกัน
เป็นยังไงเป็น
เก่งๆครับครั้งแรกเลยก็แต่ก็ดีใจครับเพราะว่าเป็นเพลงที่แบบชอบมากอะไรเงี้ยชอบตั้งแต่น้องคิมเขาร้องแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
ก็อยากจะร้องให้ให้ ให้ทุกคนได้ฟังเลย
อย่างแต้วเองมาเจอแฟนๆของมาริโอเป็นไงคะเขากรี๊ดกร๊าดต้อนรับเราน่าดูเลย
เขาน่ารักกันมากเลยค่ะ แล้วก็แบบดีใจที่แบบว่าเออทุกคนมาให้กำลังใจโอ้เพราะเต้าก็เห็นโอ้แบบทำงานมาหลากหลายมาก แล้วเต้าก็รู้ว่าแบบการทำงานของนักแสดงก็มีกำลังใจจากคนดูจากแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็เห็นคนแบบรักโอ้เยอะแยะมากมายเลยก็ดีใจกับโอ้ด้วย
lucky
ขอบคุณ ครับ
lucky fan หนึ่งร้อยคนวันนี้ก็ถือว่าเต็มอิ่มมากๆเพราะว่าใกล้ชิดมากๆเลยเนาะ
ใช่
lucky fan ก็วันนี้ก็หนึ่งร้อยคนนะครับคัดมาแบบโอ้โหเรียกว่าพิเศษสุดๆเลยแล้วก็ทุกคนก็ happy มากๆครับ
อ่ะงั้นย้อนกลับไปที่ละครอีกทีนึง กระแสแบบพอมันพอเราเห็นกระแสมันดีแบบเนี้ยเรารู้สึกโล่งไหมเพราะว่าไม่ง่ายเลยสำหรับเรื่องนี้ที่เราต้องเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็รู้สึกโล่งโล่งอกด้วย ครับแล้วก็รู้สึกดีใจด้วยที่แบบคนดูแบบติดตามจริงๆก็แบบว่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็ดีใจขึ้นเรื่อยๆพี่แต้วแล้วก็
ใช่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 
เราก็รู้สึกว่าเออละครก็จะแบบมันมีเลเวลคือความสนุกเพิ่มขึ้นไปอีกครับก็เรียกว่าถ้าติดตามอยู่แล้วต้องติดตามอยู่เรื่อยๆเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มแบบว่าเรื่องก็เริ่มสนุกขึ้นไปอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
อย่างเรตติ้งก็ขึ้นเอาขึ้นเอาเรานั่งลุ้นกันอยู่หน้าจอด้วยไหมคะเวลาดูเสร็จแล้วอีกวันหนึ่งมาเช็คอะไรอย่างนี้
อุ๊ยเอาเป็นว่าไม่อีกวันนึงเลยดีกว่าเอาทุกเบรกเลยค่ะก็คือดูใน Twitter อะไรอย่างเงี้ยพอแบบละครจบก็มามาคุยกันใน Space ต่ออะไรอย่างเงี้ยก็แบบรู้สึกว่าคนดูเขามี feedback แบบว่าฉากต่อฉากวิต่อวิเลยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจกับคนที่ทำละครพี่ชูพี่ก้องแล้วก็ทีมงานด้วยเพราะว่าตอนทำแล้วก็แบบมันเหมือนมันมีหลายเรื่องที่ต้องเล่าอะโนโอแต่แบบว่าทุกคนก็เหมือนแบบรับสารได้หมดทุกอย่างแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกตัวละครแล้วก็ทีมงานอะไรอย่างเงี้ย
หลายคนก็ยกให้เป็นละครฮีลใจแห่งปีของปีนี้เหมือนกันในในปีแรกอย่างเงี้ยมันยังไงยังไงบ้างใจฟูไหมได้ยินแบบนี้
อ๋อ ดีค่ะ
ก็ดีใจครับดีใจที่แบบเราเต็มที่กับงานทั้งทีมงานทั้งทีมนักแสดงอะไรเงี้ยแต่ว่าพอออกมาก็อยู่ที่คนดูแล้วพอคนดูชอบแล้วคนดูแบบว่ารู้สึกแบบแบบ happy กับผลงานของเราเราก็ดีใจขึ้นมาอีกครับมีกำลังใจทำงานต่อไป
แล้วคนไปคอมเมนต์กันเยอะในเรื่องของ acting ของเราสองคนที่บอกว่าเล่นแบบ real มากๆแบบหานักแสดงยุคนี้จะเล่นแบบนี้ได้ค่อนข้างยากแล้วเป็นแต้วเป็นมาริโอทำได้ดีอะไร
โอ้โหขอบคุณมากเลยครับแต่โอโอก็ต้อง เรียกว่าก็ต้องขอบคุณพี่ชูด้วยครับที่แบบคอยแบบว่าคอยช่วยเราอยู่ตลอดอะไรเงี้ยครับแล้วก็แล้วก็ด้วยนางเอกผมด้วยครับนางเอกผมเต็มที่
อ่าอย่างแต้วเองเป็นยังไงบ้างพอคนชื่นชมในความ realistic ของเราแบบนี้
ก็เราก็ตั้งใจเนาะทุกคนตั้งใจแบบแต้วก็ตั้งใจโอ้ตั้งใจทีมงานทุกคนตั้งใจก็ดีใจที่เอ่อคนดูเห็นความตั้งใจของพวกเราอะไร
ตอนนี้หลายคนอยากจะสิงพ่อฝนแล้วค่ะ
ใช
ใช
อยากจะไป่นั่งซ้อนมอไซค์บ้างอ่ะ
่
ใช่ไหมคะไม่มีใครอยากสิงไม้บ้างหรอคะ
อ๋อ อยากสิงทั้งคู่
อ๋อ
ไอ้ไอ้ซีนคุกกิ๊กแบบฟิวฟิวฟินฟิ
เออ
ฟินฟิน
นฝนลงมาตกมองหน้าอะไรเงี้ยจะมีไหมคะ
อุ้ยมีมี
มีมีมีฮะ
ฉ่ำไม่แพ้เรื่องในวันที่ฝนพร่างพรายเลย
คือดราม่าฉ่ำแล้วเนี่ย
หรอ
โรแมนติกก็ฉ่ำ
ไม่ว่าฝนตกเสื้อมันต้องเปียกมันต้องถอดเสื้อไง
อุ้ย
อุ้ย
มีไหม
จินตนาการ
จะ
on air สองทุ่มครึ่ง
อ่ะ
อ่าเนาะ
ถอดเสื้อนิดเดียวไม่เป็นไร
เออ
มีไหมมีไหมอ่ะ
หรอก
เอออ่ะต้องรอดูต้องรอดู
หันหลังหันหลังไงหันหลังให้กล้องอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะต้องรอดูอาจจะหรือเปล่าอ่าไม่รู้
เออ
อ่ะให้ให้คุณทนายกับเอ่อพี่ฝนช่วยแบบอ้อนหน่อยอ้อนคนดูหน่อย
ค่ะ
เออติดตามกัน
โอเคติดตามหน่อยแบบความฟินของ
ก็ฝากคนดูแฟนๆละครในวันที่ฝนพร่างพรายนะครับอย่าลืมติดตามตอนนี้ก็เรียกว่าเข้มข้นมากๆครับพลาดไม่ได้สักตอนเลยจ้ะ
ใช่ค่ะก็เรานำเสนอปัญหาในเรื่องเยอะแล้วปัญหามันก็ต้องแก้ด้วยความรักกันเนาะโอ้เนาะ
ครับ
ก็เดี๋ยวมีความรักมีโรแมนติกแบบให้ดูกันฉ่ำๆสมชื่อในวันที่ฝนพร่างพราย
ฉ่ำแน่นอนจ้ะ
ตอนนี้ดำเนินมาถึง อี พี เก้าจะได้ดูกันใน อี พี เก้าแล้วเนาะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็ อี พี เก้าแล้วครับก็เรียกเรียกว่าตอนนี้กำลังเรื่องกำลังแบบว่าสนุกเลยครับก็เรียกว่าเข้มข้นมากๆพลาดไม่ได้เลยครับ
ฝากด้วยนะคะ
จันทร์อังคารสองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่ง
เออเออ
ดูทีวีกดสามจุดสามดูมือถือกดสามพัทจ้ะ
กดสามสามถ้าดูมือถือเนี่ยกดสามพัทจ้ะ
เออ ครบนะครบนะขอบคุณค่ะ